คนตีตอกแดดตีออกคนยิ่งเรามันก็ต้องช่วยไปเรื่อยๆมันต้องช่วยไปเพอๆเข้าใจไหมพี่ทิม มันจำเป็นค่ะคนยิ่งเรามันต้องช่วยไปเรื่อยเอาไอ้เศร้าแหวก่อนแหวก่อนดูคนที่ตอกแล้วแหวก่อนไม่นะยัน เป็นมาที่วัด ไม่วัดเด้อนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เพื่อนนั้นผ่าฉันไปวัดชิมซึ่งที่นี่เกือกมันชุน อ๋อเพื่อนทอดตังไว้ที่หน้าโรงฉันนั่นแหละจึงนี่เกือกชุนไม่รู้ชุนไปไหนจนเพื่อนเดินออกมาเล่เพื่อนเพิ่งซื้อมาเล็ก ไม่กี่วัน4-5 วันเลยนี่ ได้ของจังเกือกช่วยกูตังแพงต้องซื้อมาตังที่หน้าโรงฉันนั่นแหละพอเข้าไปนั่งข้างในออกมาถึงชุนเจเร็ว ถึงกันมีแต่เกือกนี่โคหนึ่งของคนชายถึงกันของเพื่อนชุนยังแต่ของคนชายโขเพื่อนก็ไม่รู้จำปลื้อเพื่อนก็พาลบมาแล้วเพื่อที่ ว่าพูด ที่เดินใช้ได้ได้แบบนั้นเลยชิมผ้าไหมพูดที่เดินไม่เททำปลื้อ ผ้าไหมพูดใช้ก็ยังดีกันของเองชุนกันเราเอาของเพื่อนเลยจำเป็นเลยชิมไม่ได้ทำปลื้อของเพื่อนชุนได้ของชิบให้ค่ายค่อยเลยเศร้าใจชิม ใจอ่ะ ให้มึงตกใจมันนั่น ฮะ หันเกลือใครอะมึงเอามา เกลือใครเอ็นมึงเราไม่เอามึงที่มึงเอาติดมือมานั้น หันเกลือกพอล่วงถุยนั่นจริงเหรอชิม มึงเล่นหลังจริงเหรอนี่เกลือกตาล่วงถุยเหรอ เอานึกว่าเกลือกใครนี่เกลือกปลาชิม ป้าไปเผื่อนที่นะป้าเผื่อนไปขึ้นพอล่วงถุยก่อนตายเหลือบาปตายโอ้งเลยล่ะกูซื้อให้กับมือเองนี่ วันก่อนที่กูไปวัดถึงพ่อหลวงแกบอกว่าเกลือแกนชุน ไม่รู้มากค่ะว่าเป็นพลื้อถึงนี่กูว่าเดี๋ยวปากเสือนี่กูเสือล่วงถุยเด็กเช่าสีแล้ว ถึงกันมึงหยิบเกลือกล่วงถุยมา มึงหยิบตัวเกลือกปลามันอะไรเจ้า บาปตายอย่ามึงงั้นไปลักเกลือกปลาไปชิมบอกปากสิไป พาเพื่อนไปเกลือกไปขึ้นพอล่วงถุยก่อน ตายเร็วกู เอาท้องเอาเกลือกปลาบ้าจังไอ้เจ้ามึงเอาไปขึ้นไป เพื่อนที่นะกูไม่ได้ไป กูไม่ได้ไป เดี๋ยวต้องไป ลักขี้ยางเขาจะคิดเพื่ออะไรเสือหมูมันเย็น บอกเหมือนกันแหละคนตกพนี่ฝากเครื่องไปขึ้นพอล่วงก่อน ไปก่อนจิมาไปก่อน